วิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการสร้าง Facebook Page สำหรับวิธีการสร้าง Facebook Page อาจจะไม่ยาก แต่หากใครที่ยังไม่เคยทำก็อาจจะไม่ง่าย วิดีโอนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการสร้าง Facebook Fanpage โอเค ให้เรามาที่ facebook.com/page เสร็จแล้วคลิกที่สร้างโปรไฟล์หรือเพจใหม่ ก็จะมีหน้าต่างนี้แสดงขึ้นมา ให้เราเลือกเป็นเพจสาธารณะ เสร็จแล้วคลิกที่ถัดไป คลิกเริ่มต้นใช้งาน ใส่ชื่อเพจ โอเค ผมจะใส่ชื่อ domain name เข้าไป เสร็จแล้วต่อด้วยคำว่า Jewelry สำหรับหมวดหมู่ผมจะใส่เป็นเครื่องประดับ โอเค เลือกเป็นเครื่องประดับ ใส่คำอธิบายเข้าไป เสร็จแล้วคลิกที่สร้างเพจ ในช่องเว็บไซต์ให้เราทำการใส่ชื่อ domain name ของเราเข้าไป เลื่อนลงมาด้านล่าง เลือกเป็นเปิดตลอดเวลา คลิกที่ถัดไป โอเค ให้เราไปทำการสร้างรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปหน้าปกมา โอเค ผมมาที่ Canva สำหรับรูปโปรไฟล์ให้เราทำการค้นหาคำว่าโลโก้ หรือค้นแบบเฉพาะเจาะจงขึ้นไปอีกก็ใส่คำว่า Jewelry เข้าไป โอเค ผมจะเลือกเป็นดีไซน์นี้ คลิกเข้าไปดีไซน์ที่เราต้องการ คลิกที่ Customize this template ทำการออกแบบรูปแบบของโลโก้ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดไปใช้งาน คลิกที่แชร์ คลิกดาวน์โหลด ต่อไปในส่วนของหน้าปก Facebook ผมจะใช้รูปแบบของโลโก้แล้วก็สีของ background นี้ไปใช้งานเลย ทำการ Copy มา โอเค ผมจะไปที่หน้าแรกของ Canva ผมจะเลือกใช้ขนาดของ YouTube Thumbnail เลยนะครับ วางโลโก้ที่ผม Copy มาลงไป เปลี่ยนสีให้กับ background เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดไปใช้งาน โอเค ทั้งโลโก้แล้วก็ภาพหน้าปกเนี่ยผมทำขึ้นมาชั่วคราวนะครับ ดังนั้นถ้าเราทำของเราเองให้เราทำการออกแบบให้ดี โอเค ผมกลับมาที่ Facebook คลิกเพิ่มรูปโปรไฟล์ คลิกเพิ่มรูปหน้าปก เสร็จแล้วก็คลิกถัดไป ขั้นตอนนี้ข้ามไปนะครับ คลิกถัดไป คลิกเรียบร้อย ต่อไปมาทำการเปลี่ยนลิงก์ให้กับ Facebook Fanpage ของเราใหม่ โดยให้เปลี่ยนเป็นชื่อของแฟนเพจของเรา ไม่ใช่เพจ ID แบบนี้นะครับ โอเค ให้เรามาที่ตั้งค่า เลื่อนลงมาคลิกที่ตั้งค่าเพจ มาที่ชื่อเพจ มาที่ชื่อผู้ใช้ คลิกแก้ไข ใส่ชื่อของผู้ใช้เข้าไป เสร็จแล้วก็คลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลง ใส่รหัสผ่านของ Facebook คลิกส่ง ลองกลับมาดูที่หน้าแรก โอเค แค่นี้เราก็จะได้ลิงก์ Facebook Fanpage ตามที่เราต้องการแล้ว สำหรับใน Instagram ให้เราไปทำในมือถือนะครับ